ครับไปแต่เสียไก่ครับพี่น้องเอ้ยสวัสดีเด้อสวัสดีไปทักทายกันมากกันเนาะ เสียไก่ เสียไก่ครับ ไปแต่เสียไก่ครับ แต่เสียไก่ครับพี่น้องเอ้ยไก่ ฮะ ยังไม่ได้มาอยู่ครับ จากกัน <laughs> ผมยังไม่รู้ครับ ครับไก่ครับขอถามเนี่ยครับ มามา ไก่ ห้างเขาครับ ห้างไป ว่าบ้านนาโลเนาะหน้าเก่าเนาะ คือเก่าพี่น้องเอ้ย นี่เกียร์ไก่ห้องพี่น้องเอ้ยนี่ อยากไก่อยากกลับมาโค้งนี้ครับพี่น้องเอ้ย รับส้มกันครับ อ่าแล้วเกียร์แล้วเนาะ ใหญ่รอบซองนี่ นี่ครับไป ครับครับครับ มามาอยู่ ช่วยดอกดอกเล่าน่ะ เราเรา อ่ะเนาะนี่ก็สวัสดีเด้อสวัสดีครับเนาะพี่น้องเอ้ย นี่ผมกลับมาเกียร์ไก่รับทราบสู่ทุกคนเนาะ ครับเนาะนี่ผมอยู่นี่แหละครับเกียร์ไก่ครับเนาะ เกียร์ไก่มาแต่แก่เกียร์ไก่นี่ ไปแต่เกียร์ ไปเกียร์ไก่ครับพี่น้องเอ้ย นี่ไก่ ไก่อย่างพี่น้องเอ้ยไก่ของเพิ่นเนาะ อ่ะผมมาฝากไว้ ลูกหลานมาฝากให้เลี้ยงเนาะพี่น้องเอ้ย เป็นลาดพี่น้องเลยครับแต่ว่าห้องก็ เป็นเพิ่นเป็นน้ำสกุลเพิ่นเนาะ ก็ผมโตเป็นน้ำเพิ่นก็เป็นหน้าผมละแต่ว่าห้องก็ คือว่าห้องหน้าเพิ่นเนาะเอาเนาะไปรับถือกันไป รับชมของทางพี่น้องเอ้ยเนาะครับเนาะ น้ำกันนะ มามา นี่ ครับเข่าเกียบไก่นี่ เข่าเกียบไก่ พี่น้องเอ้ย ไปไปรับชมกันครับพี่น้องเอ้ย อยู่ใดจังหวัดใดก็ ก็แม่นนะวันนี้ผมก็ ว่าจะมาถ่ายว่าถ่ายคลิปมึงเนาะวันนี้ว่าเจ้าแม่ นี่ก็มาเสียบไก่ครับเนาะไป เสียบไก่ต้องกันครับพี่น้องเอ้ย ต้องกันเท่าไปไปรับส้มกันครับพี่น้องเอ้ยรับส้มไก่ ไก่รอดกินข้าวเนาะพี่น้องเอ้ยนี่รอดกินข้าวน้ำกัน ไปไปครับส้มกันครับมือเขาจบตอนนี้ไป ตามไปครับพี่น้องเอ้ยครับมาถึงจุดนะครับพี่น้องเอ้ยมันนี่ก็ที่ว่าจะว่าใกล้ครับเนาะ ครับ กินต่ออีกสองมือให้มันอิ่ม เราความเนื้อ มาเกียไก่พี่น้องเอ้ยเกียไก่พี่น้องเอ้ยนานนานขากันแล้ว ธรรมชาติมันไก่พี่น้องเขาไม่ได้หามันหรอก เอาไหม เนี่ย เข้าไปแล้วเข้าไป เข้าไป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  เข้าไปเลย เดี๋ยวมัน น้องเอ้ยอ่าไปกัน ที่บนเนาะบ่ได้เรียก เรียกมันจะเกียไก่ให้เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ กินไปกินไป เกียไปแล้วข้างหลังข้างหน้าข้างหลัง กินกินกิน ครับเนาะ อ่ะมาส้มกันพี่น้องเอ้ยนกไก่นกกันเฮาพี่น้องเอ้ย คือว่านี้ยินก็ว่าเลยว่ากันเนาะเอ้ยนะครับเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ยขากันอีดีครับพี่น้องเอ้ยไก่มันบ่ธรรมดาละ นี่เกียร์ไก่ มันน่ะเกียร์ไก่ ครับเนาะ รับส้มในกับคอมเมนต์กันเด้ออย่าว่ากันเด้อ ไก่เกียร์กันกึกกึกขากันเนาะพี่น้องเอ้ยขากัน ธรรมดาละอืม มันคือการไก่ เห็นพอเกียร์กัน อย่ารอบสองเกียร์ให้แล้ว ไปเกียร์ให้อื่น เออขากัน อิ่ม อ่ามันมาคากันพี่น้องเอ้ยไก่ แค่น้อยก็ออกนักหนาแล้วเบิ่งจังได๋ เบิ่งไก่เด้อ เอาคุกปักคุกไก่ก็บ่เบิ่งเอาเด้อ เนาะเข้าพี่น้องเอ้ยนะ กินเลยลูกเอ้ยกินเลยลูกเอ้ยกิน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  กินไว้นะหิวครับ กินคาบเดียวนี่มึงนี่สองคาบ เห็นเขามาเจียน้ำเจียนึง ว่าส่งหรอกเนี่ยเขารักเขาเก่านะพี่น้องเอ้ยรักไก่รักเขา เนี่ยเขามาแล้ว อ่ะความกินความกิน กินกินกิน นี่นะเลี้ยงไก่ เกียร์ไก่นี่นี่เกียร์ไก่ คลิปนี้รู้จักแล้วเนาะ เกียร์ไก่พี่น้องเอ้ย มีน้ำมีหยังกินกินแล้ว เมื่อกี้พ่อใหญ่ผมก็เลี้ยงไก่เหมือนกันเลี้ยงไก่ขาอันนี้ผมบ่เลี้ยงไก่เลี้ยงธรรมดานี่ครับพี่น้องเอ้ย มันเป็นผมบ่มักเลี้ยงเกียร์ไก่นี่ ผมบ่ได้เลี้ยงคือหยัง ว่าอยู่ทำดีๆทำดีทำก็ทำสู่ห้องดีๆนะ ผมก็บ่อยากให้อยากให้รับทราบดอกเนาะ แต่ว่าให้ให้พ่อใหญ่ผมรู้ว่าพ่อใหญ่ผมว่า คือเลี้ยงไก่ขาก็ยังขากินขาอยากแล้วมันพอมีเงินมีซื้อกินแล้วเนาะ ไปคือเขาซื้อกินอย่างพ่อใหญ่พ่อใหญ่พ่อตาเนาะมันนี่ก็คือสมัยแต่ผมจะหน่อยครับเนาะพี่น้องเอ้ย เมื่อกี้คือกระตอบเทียบเดียวกันเลยสมัยรุ่นนี้ครับ กระตอบที่ดูสมัย บ้านอยู่ ไก่เมียน้องอ่อนครับไก่เมียดู ไก่เมียมันออก หน้าตัวเบิ่งมัน ตากันได้ได้ไก่เนาะพี่น้อง ไก่เมียไก่เมียอ่อน เกิดไข่ กินไปกินไปอย่าขากันหลาย อยู่หลายขี่ไก่เลย เอาขามาปูไว้เบียดเลยนะพี่น้องเอ้ย เนี่ยปูไว้แบบนี้ น่ากิน เบิดอีดีครับไปบอกพี่น้องเอ้ยแป๊บเดียวแล้วเบิดเลยเนี่ย เขาครับพี่น้องเอ้ย ไก่หน่อยคือออกมากันหน่อยเอ้ยไม่ยากสักทีว่า ออกมาได้วะพี่น้องเอ้ยป้าไปเบิ่งไก่หน่อยป้า ออกออกได้วะ แต่ครับน้องพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวผมไปรับส้มกันครับพี่น้องเอ้ย ไปรับส้มกันพี่น้องเอ้ยไปไปไปรับส้มกัน ไปพี่น้องพี่น้องเอ้ยไปรับส้มกันพี่น้องเอ้ย ไปไป ไก่หน่อยออกออกกันหน่อย นี่ โอ้ เกียร์ไก่ ว้ายธรรมดาแล้ว หน่อยแล้ว มามามา ไงว่าไก่สงสารมันหน่อย ยันไก่หน่อยสิ ยันไก่อีกแล้วโอ้หลาเอ้ย เอาได้บ่ โอ้ยออกไปเลยเขาเลยพี่น้อง เฮ็ดจังไดดีวะพี่น้องเอ้ยฮะเฮ็ดจังนี้ ไก่น้อยนะครับ เบิดคำบอกพี่น้องเอ้ย เอาจังไดวะพี่น้องเอ้ยเฮ็ดไก่น้อยๆผมยังคิดบ่ได้เลยผมจะ ต้องการบ่ได้ผม คือปล่อยธรรมชาติบ่ธรรมชาติเนาะ คือว่างได้ครับพี่น้องเอ้ย ธรรมชาติแล้วพี่น้องเอ้ยไป ไปธรรมชาติกันเฮาพี่น้องเอ้ย ไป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 ส่งไก่ไก่ใหญ่กับไก่ใหญ่ๆ กับไก่ไก่ใหญ่จ๊ะเอ๋ไก่น้อยไก่ใหญ่ไป หายลงไปละลงไปลงไป นี่ ถ้าเฮา กลับไก่หน่อย ครับเนาะ ไก่ เหยียบไก่เรียบร้อยแล้ว เกียร์เรียบร้อย ที่รถผมอยู่นี่ละ นี่ครับเนาะ ครับข้างหน้าผมนี่แหละ ครับอยู่ทำกันนอกอยู่เดียวนะฝรั่งนี่ อยู่แบบสบายสบายสบาย อากาศเราขี่ใกล้หลายครับพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวอยู่ได้เขาอยู่ได้ปะ อากาศเช็ดออกเช็ดว่า ครับเนาะ รถผมรถผม ไปก่อนมัน ไปแค่ว่า อ่า ก็ได้กินก็ได้งานได้ไก่พี่น้องเลย เออ อากาศดีเลยพี่น้องเอ้ย รับส้มใจกลับอ๋อซ้ำอีกครับพี่น้องเอ้ยผมต้องสิเดินทาง กลับบ้านเลยครับเนาะ กลับบ้านเมื่อวันเนาะนี่ครับ